วันนี้พรรคเพื่อไทยก็ได้เทียบเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรแล้วนะคะ โดยในวันพรุ่งนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์ก็จะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคและก็สสของพรรคเพื่อที่จะขอมติในการเข้าร่วมรัฐบาล และก็ส่งบุคคลเข้าร่วมดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีค่ะ ติดตามจากคุณยานีไหว้ครูรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ คุณยานีคะ
ค่ะส่วนอดีตทางการเมืองระหว่างสองพรรคนี้นะคะแกนนำก็บอกว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วค่ะและนับจากนี้ก็มั่นใจว่าจะสามารถร่วมงานกันได้ค่ะ ขันหมากทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยสู่ขอเทียบเชิญพรรคประชาธิปัตย์ที่มีสส25 คนเข้าร่วมเป็นรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนขั้นตอนทางการเมืองหลังจากนี้พรรคประชาธิปัตย์จะประชุมกรรมการบริหารพรรคและสสในวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นหลังเลิกประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยตามข้อบังคับพรรคนะคะก็เพื่อขอมติพรรคนะคะในการเข้าร่วมรัฐบาลและส่งรายชื่อบุคคลดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีค่ะส่วนปัญหาค้างเก่าความขัดแย้งความเห็นต่างการขับเคี่ยวต่อสู้กันดังการเมืองในอดีตระหว่างพรรคเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์นั้นแกนนำก็บอกว่าตอนนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปคนก็เปลี่ยนไปด้วยโดยเฉพาะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่รุ่นใหม่ทั้งสองพรรคค่ะที่อ้างอิงว่ามีอุดมการณ์ทางการเมืองแม้จะต่างกันแต่ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันเพื่อจะทำให้ประชาชนและประเทศชาติเดินไปข้างหน้าในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะจึงลืมเรื่องเก่าและจะก้าวข้ามความขัดแย้งแต่จะมีความรักความเข้าใจและให้อภัยกันและต่างก็มั่นใจว่าทางเสียงมวลชนนั้นจะเข้าใจพรรคค่ะโดยหลังจากนี้ก็ขอให้การทำงานของรัฐบาลเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ
คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารพรรคนะครับท่านหัวหน้าเองนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับท่านเลขาเองรวมถึงสมาชิกพรรคเองเนี่ยทุกคนเนี่ยมุ่งหน้าไปในทางเดียวกันคือพี่น้องประชาชนต้องได้รับการแก้ไขนะครับในชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นตรงกันก็คือ ประเทศชาติเนี่ย มันถูกถอยหลังไป หลายปีเลยทีเดียวนะครับมันถึงเวลาแล้วที่ต้องเดินหน้าร่วมกันนะครับอะไรที่เป็นความไม่เข้าใจกันหรือว่าความขัดแย้งกันผมว่าเราทิ้งเอาไว้ข้างหลังดีกว่า
วันนี้พรรคประชาธิปัตย์นะครับไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามีแต่ความรักความเข้าใจและการให้อภัยกันครับ
ด้วยสถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็อุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์อะค่ะมันค่อนข้างที่จะ อาจจะแบบว่ามีความแบบ voter เดี๋ยวไม่ได้เข้าข้างแบบฝั่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราจะแบบดำเนินการยังไงต่อไปหลังจากนี้คะเพื่อให้เขาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราตัดสินใจเนี่ยมันสามารถไปต่อได้จริงๆ
คือต้องเข้าใจว่าเหตุการณ์เมื่อ 20 ปี 30 ปีที่แล้วกับวันนี้ไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
นะครับปัญหาของประเทศก็ไม่เหมือนกันเลย แนวคิดในการพัฒนาประเทศก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่เราจูนกันได้ที่เรารักกันและเดินหน้าไปด้วยกันได้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีงามครับ
ส่วนนายอดิศรเพียงเกษสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็ยอมรับค่ะว่าเป็นผู้เสนอความเห็นไม่ให้พรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมรัฐบาลโดยอ้างอิงและชี้ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั้นไม่ได้ร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยถึง2ครั้งค่ะและยังเชื่อค่ะว่าพลเอกประวิตรนั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังกลุ่มอดีต 40 สวยื่นร้องที่ทำให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยพร้อมกับยกเหตุผลและเปรียบนะคะว่าการร่วมรัฐบาลนั้นจะต้องนำคนที่มีความจริงใจมาอยู่ด้วยการไม่ใช่จับมือกันแต่ว่ามีมีดสั้นปักหลังค่ะขณะที่นายสามารถเจนชัยจิตวันนี้นะคะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐก็ชี้แจงเหตุผลที่พลเอกประวิตรไม่ได้ร่วมโหวตเนื่องจากติดภารกิจในฐานะประธานโอลิมปิกค่ะพร้อมกับทวงคำมั่นสัญญาในการร่วมรัฐบาลที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีก่อนจะแบ่งโควต้ารัฐมนตรีค่ะและหยิบยกเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์นะคะงดออกเสียงโหวตนายกแต่กลับได้เข้าร่วมรัฐบาลและยังเปิดเผยนะคะว่าพลเอกประวิตรในขณะนี้ยังอารมณ์ดีไม่ได้เครียดอะไรแถมยังมั่นใจค่ะว่าไม่มีอะไรจะมาปิดสวิตช์3 ป.ได้เพราะยังรักกันดีมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมาอย่างยาวนานค่ะ ค่ะคุณพึ่งนภาคะเมื่อรวมเสียงพรรคร่วมรัฐบาลในตอนนี้นะคะแบบไม่มีพรรคพลังประชารัฐแต่มีพรรคประชาธิปัตย์ก็299เสียงค่ะแต่ในวันพรุ่งนี้ค่ะพรรคเสรีรวมไทยลุงตู่นะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็จะแถลงข่าวค่ะหลังจากภายใต้ข้อสังเกตนะคะว่าหลังจากที่ผิดหวังจากตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเปล่าค่ะ
ขอบคุณคุณยานีค่ะ